สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากับหลายๆคำถามนะคะ ที่ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน แล้วเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 7 เกิดวันที่ 7 ธันวาคม 2509 7 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนปีไหนคะ อันนี้ก็คือคำถามที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ท่านที่เกิดวันที่ 7 ธันวาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 นะคะ ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาเข้าสู่คำถามที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 7 ธันวาคม 2509 ค่ะ ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนธันวาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปในช่วงนั้นค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 7 ธันวาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2570 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 7 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชี เงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีที่ท่านนำไปลงทะเบียนผู้สูงอายุมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชี ต้องมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะจ๊ะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว บางธนาคาร ถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ เราไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีนั้นๆ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 7 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนธันวาคม 2569 เพราะว่าถ้าลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็คือจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2570 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ใต้คอมเมนต์ส่งมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ